ใครได้กินเบอร์เกอร์ที่เนี่ยคุณก็อยากกลับมากินที่นี่เพราะคุณจะหารสชาติแบบนี้ที่อื่นไม่ได้การทำเบอร์เกอร์ของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่สูตรทุกกระบวนการเริ่มทำเราใส่ใจและใส่ความรู้สึกไปตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบปรุงออกมาจนถึงขั้นตอนการเสิร์ฟลูกค้าเราคิดว่าตัวซอสของเราเนี่ยน่าจะเป็นตัวโดดเด่นที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่แตกต่างจากที่ร้านทั่วไปเขาทำกันเบอร์เกอร์ป่ามาสู่ตัวเมืองแล้วนะคะ สวัสดีค่ะลินค่ะจาก Port Twenty-two นะคะ Port Twenty-two ก็คือว่าย้อนกลับไป 3 ปีที่แล้วคือเราได้ทำงานเป็นเชฟอยู่ที่เมลเบิร์นแล้วหลังจากนั้นเรากลับมาช่วยงานที่บ้านก็คือตอนนั้นเราทำเป็นร้านอาหารหลังจากนั้นมามันมีโควิดเราก็เลยว่าเอ๊ะทำยังไงดีเราอยากทำเมนูอะไรที่แบบด่วนๆนึกขึ้นได้ว่าอ้าวตอนที่เราอยู่เมลเบิร์นเนี่ยเราชอบทำเบอร์เกอร์ทานบ่อยๆเราลองทำเบอร์เกอร์ดูเราก็เลยอ่ะมาเปิด shop หน้าบ้านที่แม่ลายอะค่ะเล็กๆเราก็เลยว่าโอเคเราจะขายเบอร์เกอร์กัน ก็คือเบอร์เกอร์เราทั้งหมูทั้งซอสจะเป็นตัวที่เราทำเองทั้งหมดจะปรุงเองทั้งหมดเป็นหมูจะหมักโดยมีเครื่องเทศยังไงใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวซอสเราก็จะมีการทำเองเหมือนกันตัวซอสถูกออกแบบมาว่าถ้าเป็นเนื้อหมูเนี่ยเราจะทานคู่กับซอสตัวนี้นะถ้าเป็นเนื้อเราก็จะใช้เป็นแบบเนื้อตัวนี้หรือว่าทานคู่กับซอสตัวนี้อย่างเงี้ยค่ะ ด้วยตัววัตถุดิบเนี่ยเราก็ไปคัดสรรด้วยตัวเองเนาะแล้วก็ผักเนี่ยเราก็มีรับจากฟาร์มที่เขาเป็นผักที่ปลอดสารที่เอามาใช้อะค่ะอย่างเช่นผัก Wild Rocket เนี่ยที่เรามาใช้ในตัว caramelize เนี่ยตัวนี้เราจะใช้ตัว Wild Rocket ที่มาจากออสเตรเลียส่วนตัวเนื้อก็เหมือนกันเนื้อที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่มาจากออสเตรเลียเหมือนกันเพราะว่าเขาจะมีความหอมแล้วก็มีความกินแล้วเข้าไปแล้วมันจะชุ่มมันจะชูกลิ่นเนื้อขึ้นมาได้ดีกว่า ก็คือเบอร์เกอร์ค่ะตัวหลักๆของเราอ่ะจะมีอยู่3ตัวจะมีตัว signature ตามชื่อร้านเลยก็คือตัว Port 22 ตัวนี้จะเป็นหมูตุ๋นเราตุ๋นจนเปื่อยเนาะก็จะเป็นแบบหมูฉีกแล้วก็จะมีกับโคสลอที่ทานคู่กันอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว caramelize เนี่ยเป็นหอมผัดไวน์ขาวตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะกินกับผักที่เป็น Wild Rocket แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวฮาวายฮาวายเนี่ยก็จะเป็นเบอร์เกอร์ที่ทานคู่กับโปรตีนที่จะเนื้อชุ่มๆหน่อยกับซอสที่เฉพาะแล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยสับปะรดค่ะ พิกัดร้านของเรานะคะอยู่ที่หมู่บ้านนาทองวิวนะคะหรือว่าถ้าใครที่หาไม่เจอสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 095-142-2891 หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ของ Port 22 ก็ได้ค่ะเปิดทุกวันจะหยุดแค่วันจันทร์นะคะเปิดตั้งแต่ 4 โมงจนถึง 2 ทุ่มค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเบอร์เกอร์ป่ามาสู่ตัวเมืองแล้วนะคะอยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะได้มาลิ้มลองเบอร์เกอร์ในรูปแบบใหม่ของ Port 22 ค่ะ